ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆนะฮะโปร 7 เดือน 7 นั่นเองเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะมาบ่อยนิดนึงนะ มือถือหลายรุ่นเนี่ยมีการปรับลดราคาลงมา หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าร้านค้าร้านไหนที่เขามีการปรับลดราคาลงมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาชี้เป้าแจกวาร์ปให้ก็แล้วกันนะครับ เครื่องที่พี่จะเอามารีวิววันนี้จะเป็นตัว Oppo A31 นี่เลย รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังนี่คือสวยงามมากๆนะ มีการไล่เฉดสี ตัวเนี้ยตอนเปิดตัวนะ ราคาอยู่ที่ 5,999 บาทเลยเพื่อนๆ แล้วราคาปัจจุบันนะครับ ก็ยังอยู่ราคาที่ 5,499 บาท ลดลงมาประมาณสัก 500 บาทได้นะ เขาก็มีการปรับลดราคาได้สักประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วแหละ แต่ว่าโปรที่พี่ใหญ่จะเอามาแนะนำวันนี้นะฮะ จะเป็นโปร 7 เดือน 7 โอ้โห flash sale ราคาลดลงมาเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อเจ้าตัว Oppo A31 ตามลิงก์ที่พี่ใหญ่แปะเอาไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ในราคา 4,384 บาท นั่นก็คือจะได้รับส่วนลดลงมาประมาณ 1,000 กว่าบาทเลย ลิงก์ที่พี่ใหญ่แปะเอาไว้เนี่ยสำหรับตัว Oppo A31 จะเป็นลิงก์ของทาง Shopee นะครับ รับรองได้เลยว่าราคานี้ถูกแน่นอน สินค้าณปัจจุบันนะครับ ตามลิงก์ที่พี่ใหญ่แปะเอาไว้ให้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 2 สีนะครับ นั่นก็คือสีขาวแล้วก็สีดำ ถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ยต้องรีบสั่งซื้อนะ เพราะว่าสินค้าราคานี้มันมีจำนวนจำกัดนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดไปทันที 1,200 กว่าบาทเลย โอ้โห ถูกมากๆ เอาเป็นว่านะ เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้จักสเปคของ Oppo A31 เดี๋ยวพี่อยากจะมารีวิวสเปคคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน Oppo A31 ขนาดของหน้าจอใหญ่เหมือนกันนะ 6.5 นิ้วนะครับ ชนิดของหน้าจอเป็นจอ IPS LCD ความละเอียดของหน้าจอตัวนี้เป็น HD+ นะครับ ส่วนในเรื่องของ CPU A31 ตัวนี้ชิปเซ็ตใช้เป็นของ Helio P35 นะครับ ตัวนี้ก็ชิปเซ็ตขนาด 12 นาโนเมตร การ์ดจอตัวนี้จะเป็น Power VR GE 8320 ตัวที่พี่ใหญ่รีวิวเนี่ยจะมาพร้อมกับ RAM 4 ROM 128 เลยนะ แล้วก็ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยตัวนี้เป็น Android Pie 9.0 นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Color OS 6.1.2 ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ A31 ตัวนี้สามารถรองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วใครเน้นในเรื่องของการอัปโหลด ดาวน์โหลดอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้สามารถสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องนะครับ หรือเพื่อนจะเป็นการสแกนด้วยใบหน้า แบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 3 ตัวนะครับ กล้องหลักเลยความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง Portrait ตัวนี้อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นเลนส์ macro นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเหมือนกัน ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยนะ กล้องหน้าของเขาอยู่ที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เนี่ยถ้าใครเป็นสาย beauty นะ Oppo A31 นี่คือสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากกับพี่ถ่ายให้ดูสักรูปแล้วกัน ปึ๊บนะครับนี่เลยโอ้โหคือผิวหน้านี่คือเนียนมากเพื่อนๆเห็นไหม ถ้าใครเน้นในเรื่องของสายเซลฟี่ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,230 มิลลิแอมป์นะครับสเปคคร่าวๆจะประมาณนี้นะต้องบอกก่อนว่าสินค้าเจ้าตัว Oppo A31 เนี่ยตัวนี้คือมันลดต่ำกว่าทุนจริงๆนะพี่ใหญ่เป็นร้านขายมือถือนี่คือบอกตามตรงว่าทุนจริงๆของพี่ใหญ่เนี่ยยังไม่ได้เท่ากับราคานี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลังเลเพื่อนๆถ้าชอบ Oppo A31 ตัวนี้สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับลิงก์ที่พี่ใหญ่แปะเอาไว้เนี่ยร้านค้าเป็นร้านค้าที่ปลอดภัยจำหน่ายสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนรับประกันเลยว่าแท้ 1,000,000% นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับพี่อยากฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ